โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ปืน ซองใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเอาไปเล่น ด้วยนะครับผมเราจะมาแนะนำ skill combo เกี่ยวกับ skin ใหม่ด้วยนะครับในคลิปนี้นะก็ก่อนอื่นก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงฝึกงานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอีกเดือนกว่าๆนะครับผมก็จะกลับมาลงคลิปแบบเต็มนะครับไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ โห อาทิตย์หนึ่งนะครับไม่ได้ลงคลิปมาลงอาทิตย์นี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับก็ เดี๋ยวจะกลับมาทำเร็วๆนี้นะครับผมช่วงนี้ก็กำลังทำคลิปดองไปอยู่นะครับก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับผมซองใหม่นี่นะครับที่ผมถืออยู่ในหน้าล็อบบี้นี่เลย ก็เขามีมาให้สุ่มนะครับใน Lucky Royale นะครับนี่ ผมก็ได้เหมานะครับหมดตู้นะครับผม เหมาหมดตู้แล้วก็มีเคียวด้วยครับเคียวนี่สวยมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนมีใครได้เหมาตู้เหมือนผมไหมหรือว่าใครที่แบบว่าก้าวเพชรออกเลยนี่ก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคน <laughs> แต่ผมโอ้โหไม่มีดวงกับเขาเลยนะ เสียหมดนะครับสำหรับ skin ปืนนี้ stat ของปืนนะครับผมมันอ่าเดี๋ยว มันจะบวก นี่ครับเจาะเกราะหนึ่งเคลื่อนเร็วที่คือความเร็วเคลื่อนที่สองนะครับแล้วก็ลดระยะนะครับผมก็ไม่ได้ เกี่ยวอะไรมากมายครับระยะลดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเจาะเกราะหนึ่งเนี่ยก็คือว่า โอเคนะครับแล้วความเร็วเคลื่อนที่ผมชอบมากนะครับอะไรถือปืนวิ่งเร็วๆนะครับเพราะปกติ การถือปืนมันจะวิ่งช้านะทุกคนนะผมก็ถือว่าเข้ากับผมเลยนะครับ skin นี้ ผมก็เลยต้องจัดนะครับแล้วก็สำหรับ skill นะครับที่จะเอาไปเล่นนะครับใน rank นี้ ใน rank ก็จะเป็นแนะนำเป็นทัศยะนะครับแล้วก็ นี่เลยของดี ซองซิ่งนะครับที่จะเอามาเล่นซองซิ่งบวกความเร็วเคลื่อนที่บวกยาฟ้าบวกอะไรโอ้โหบอกเลยว่า speed จัดเต็มผมบอกวิ่งเร็วอย่างกับโปรนะผมเคยไปเล่นแล้วนะครับตอนที่ผมได้มาใหม่ๆเลยผมลองนะครับแบบโคตรโคตรเร็วคุมจอแทบไม่อยู่นะครับ ก็เซตเซต skill ที่สามก็จะเป็นแอนดูนะครับผมแอนดูนะครับเพื่อเพิ่มเกราะนะครับทุกคน นี่เพิ่มเกราะ ลดอัตราการความเสียหายเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill สุดท้ายจะเป็นไนลินะทุกคนแนะนำนะนี่ skill ที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงจะเป็นเสือนะครับผมลดเอฟเฟกต์ skill ศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้ ของเสริมก็จะเป็นกล่องชุดเกราะนะครับผม โอเค แต่ว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพิเศษไปกว่านั้นผมจะมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่ง กับเพื่อนผม เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้เล่น rank นะครับก็เลยจะให้เพื่อนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อรีวิว skin ด้วยนะครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในท้ายคลิปแล้วก็ในเกมเลยนะทุกคน นี่เซตนี้เลยนะครับที่ผมจะเอาไปเล่น หนึ่งหนึ่ง นะครับนี่ ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฟอร์ดดิ จะเป็นนี่ในลิเหมือนเดิมนะครับผมเซตเซตเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นไอ้นี่เลยนะครับเดกรินะครับเดกิแล้วก็ จะเป็นไอ้นี่แผนที่เสบียงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับเซต skill เอ้ยสำหรับ skin ปืนนี้นะครับทุกคนเจอกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ standby เรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง โอเค
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เพื่อนผมก็มี skin ปืนซองใหม่เหมือนกันนะทุกคน ก็ประมาทไม่ได้นะเพื่อนผมก็ซองใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นซองใหม่นะครับจะพยายามเล่นระยะใกล้นะ โอ้แดดติดว่ะ
First blood.
เกือบตาย โดนยิงผ่านล่องผ่านรูย <laughs> เกือบตาย โอ้ ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนซองใหม่ ไม่รู้ว่าในความคิดส่วนตัวของ
ฟื้นฟูอีพี
ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะว่าสำหรับ
ให้ทุกคนแล้ว
skin นี้ ถ้าเรากินผมก็เรื่อง damage ผมก็แบบมันเพิ่มบวกไม่เยอะนะสำหรับผมมันแค่แบบ ก็เหมือนไม่มี skin ปืนงั้นๆนะครับผมแต่ว่ามันจะบวกก็คือวิ่งเร็วนี่แหละที่ผมชอบนะครับ มันวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับเจาะเกราะก็ถือว่าได้อยู่นิดนึง นะครับ skin ปืนก็ถือว่าดีเลยนะครับดีก็ถือว่าดี นะครับไม่งั้นเขาไม่เอามาขายนะครับ <laughs> skin ปืนก็ถือว่าดีนะครับระดับเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูเกมกันต่อ อยู่ด้านหน้านะน่าจะได้ยินเสียงปืนผมแล้วนะ ปาแฟลชไล่ครับ ไปนู่นแล้ว อยู่รั้วนะอยู่รั้วนะ นี่ อืม ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
First blood.
รอดครับ เกือบไปแล้ว เกือบเกือบเกือบโอ้โห เมื่อกี้เงียบไปพักหนึ่งนะเมื่อกี้ตั้งใจฟังเสียงเท้าอยู่นะครับทุกคน
ปลดล็อกบัฟ อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
โอเค ถือว่าโอเคถือว่าโอเค ตอนนี้เราไม่มีแดดนะ ตอนนี้แดดเราหมดแล้วนะครับเหลือศูนย์แล้วตอนนี้ ต้องค่อยๆเล่น รอแดดมานะ เห็นปะเราถือปืนวิ่งไงไหมครับวิ่งอย่างเร็วนะ อยู่ด้านหน้าผมนะ เดี๋ยวผมจะป่วนเขา โอ้อยู่ไกลมาก ระเบิดลงแรงวะ ปาระเบิดไล่แล้วนะ นะครับ เขาถอยออกไปข้างนอกนะ เขาจะรู้นะเพราะผมอยู่หลังไอ้บอลนะ พยายามหา ไม่โดนนะ ปาสโมกนะ โดน แดดออกมาก่อน หามุมเล่นนะครับ ประมาทไม่ได้นะ อยู่ด้านหน้า ร้อยหนึ่ง ปืนยังไม่ออกปืนยังไม่ออก
First blood.
โอเค ได้ได้ นี่ skin มันก็ถือว่าโอเคดีเลย เราก็ยังโกง combo กับไอ้นี่อะไรวะ ซองซิ่งนะครับวิ่งเห็นไหมเรายังไม่ได้ใส่ buff เลยนะเนี่ยแค่ซองซิ่งกับแล้วก็บวก วิ่งเร็วขึ้นสองนะครับเห็นปะ วิ่งเร็วนะจ๊ะเร็วมากนะจ๊ะ โอเคซื้อซองกัน
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
นี่ยิ่งบวก buff ขึ้นมายิ่งวิ่งเร็วนะครับอันนี้คือโกงมากมันเหมือนแบบเหมือนโปรเลยอะ วิ่งเร็วมาก เดี๋ยวเขาอยู่ข้างหน้านะ โอ้ยปลาไม่ข้าม เฮ้ยเขาเป็นนะเนี่ย หาเหลี่ยมหามุมเล่นนะเนี่ย หน้าประตู ไม่โดน
First blood.
เขาแดดมาเล่นเลยนะ แต่เขายิงเราไม่โดนนะแต่ว่าเรายิงเขาโดนโดนทุกเม็ดเลยเมื่อกี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ ไม่งั้นโดนหัวแล้วเมื่อกี้เพราะว่าระยะจูบมันโดนหัวง่ายนะเมื่อกี้เขาโดดมานะ ดีที่เขายิงเราไม่โดนนะครับ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
โกงจัด วิ่งเร็วจัด skill อะไรเขา skill อะไรมา อี พี โอ้โหถึกล้วนๆเลยโอ้โห แต่เขาไม่มี buff นะเขาเอากระเป๋ามานะครับเป็น ice wall เพิ่มนะเพิ่มขึ้นห้าลูกนะครับทุกคน แต่เราเอา buff มาครับมันดีนะครับ ใส่ buff นะ เราใช้ ice wall สามลูกก็พอแล้ว หน้าผมนะ ตัวตู้ขาว ปาระเบิดไล่โดนระเบิดนะแดดเล่นเลย หกสิบ แปดสิบ
First blood.
โดน โอเค ผมไม่ได้เล่นเกมนานมากทุกคนฝีมืออัด drop ไปเยอะนะช่วงนี้ ผมไม่ได้เล่นเกมสองอาทิตย์เลยก็เลยไม่ได้มีคลิปลงนะทุกคนเพราะว่า
ฟื้นฟูอีพีให้ทุกคนแล้ว
ช่วงนี้ฝึกงานนะครับทำงานมาเหนื่อยๆก็มีแต่นอนนะครับนอนพักนะครับช่วงนี้ นี่ครับ โกงจัดจัดวิ่งเร็วจัดจัด ถ้าเราเอานิกิตามานี่ผมบอกเลยแบบโอ้โห ยิ่งโคตรโกง บอกเลยสับแม็กเร็ววิ่งเร็วโอ้โหทุกอย่างครบ ไม่รู้เขาอยู่ไหนเขาอยู่บ้านบ้านฟาร์มนะ ไปวอ สเต็ปล็อกสเต็ปล็อก อุ้ยเดี๋ยวติดเอ้ยชิบหาย เขาจะเอาหัวผมวะ
First blood.
เกือบ เขาไม่มีไอ้วอนะไอ้วอเขาหมดแล้วนะ เราเหลือลูกหนึ่งนะครับเราเลยได้เปรียบนะทุกคน ตอนนี้เราไม่มีแดดนะเกมนี้ ต้องรอต้องรอ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ตอนนี้ไปหกศูนย์แล้วเหลืออีกสองเกมนะครับสองเกมปิดเกมได้นะเนี่ย โอเคปะ รอดูครับว่าเขาจะทำอะไร โอเค เรามีระเบิด เจ็บนะ เจ็บนะ
First blood.
โดน ไล่บทเลยครับ จังหวะนี้ เขาโดนเน็ตนะ ดอกแรกเขาโดนเน็ต โอเค เหลือเกมเดียวครับ เกมท้าย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
มันวิ่งบทศัตรูเร็วมากนะครับ ถ้าเอาซองซิ่งมาเห็นปะ แป๊บเดียวเราถึงตัวศัตรูแล้ว ศัตรูวิ่งปิดไอ้วอลเราก็วิ่งไปถึงแล้วนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะครับ skill นี้ระดับหนึ่ง skill แล้วก็บวก skin ปืน ก็ skin ปืนก็พูดย้ำไปหลายรอบว่ามันก็ดีนะครับ ไม่ดีไม่เอามาขาย แต่ก็มันดีแบบในแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้อดีข้อเสีย
First blood.
ไล่บทไล่บท ดูย่าทุกคน โอเค เราก็ชนะไป แปดศูนย์ นะครับ damage สองพันห้าร้อย เลขสวยด้วย ก็ถามสรุปรวมๆก็สำหรับ skin นี้นะครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันบวกเคลื่อนที่เร็วนะ สอง นะครับ มันจะได้เปรียบศัตรูมากๆสำหรับคนที่ไม่มี skin เล่นนะทุกคนสำหรับการเล่นใน rank หรือว่า หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลดระยะก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับผม เพราะว่าเราส่วนมากเราจะเล่นระยะกลางนะครับ สำหรับปืนซองใหม่นะ ส่วนมากคนจะเล่นระยะกลางนะครับผม จะมันก็จะเข้าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ patch นี้นะครับผม มันก็ไม่มีผลอะไรมาก แต่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้จะกลับมาทำคลิปนะครับ เพราะว่าเหลืออีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมก็จะฝึกงานเสร็จแล้วก็จะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆเลยนะครับ ลงทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ได้ลงมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค